เราไปดูไส้กรอกกันหน่อยนะครับ มีไส้กรอกแบบไหนกันบ้างนะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นไซส์นี้กัน ถ้าเราขาย ยี่สิบห้า บาท เราก็จะได้กำไรแปดบาทสามสิบเอ็ดสตางค์ สวัสดีครับ ก็แชร์สูตรเมนูที่ขายตลาดนัดมาก็หลายเมนูแล้วนะ วันนี้ต้องบอกว่าเราลองทำเมนูธรรมดาธรรมดาที่เขาทอดขายกันนะ ลองทำให้มันน่าสนใจมากยิ่งขึ้น นี่ผมมีให้ดู นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่ให้ดูชัดๆนี่ให้ดูชัดๆ จริงๆมันคือไส้กรอกทอด แต่ผมตั้งชื่อว่าไส้กรอกหมึกกะตอย เห็นไหม ดูมีความเป็นปลาหมึกปลาหมึกดูเห็นไหมนี่ โอ้โหสวยงาม แล้ววันนี้นะครับ แชร์สูตรน้ำจิ้มรสเด็ดด้วยนี่ น้ำจิ้มว่าแล้วนะครับ เห็นน้องน่ารัก น่าสงสาร จับกินเลย ไส้กรอกเขากรอบมาก มีความเป็นไส้กรอกแต่ฟีลลิ่งเหมือนกำลังกินปลาหมึกนี่ไปดูขั้นตอนและวิธีทำพร้อมๆกันในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแชร์สูตรน้ำจิ้มด้วย น้ำจิ้มนี้สามารถเอาไปทำเป็นน้ำจิ้มไก่ได้ด้วยนะ ไก่ย่างไก่ทอดได้เลย แล้วก็คำนวณต้นทุนให้ดูด้วยว่าขายชุดหนึ่งเนี่ยดูดีมีชาติตระกูลนะ ขายเท่าไหร่ดีนะครับ แต่คิดว่าตลาดนัดปังแน่นอน อร่อย เดี๋ยวเรามาเตรียมพริกก่อนนะครับ วันนี้พริกซื้อมาก็เย็นแล้วนะครับ ก็เลยไม่ค่อยสดเท่าไหร่ แต่ใช้ได้นะ เดี๋ยวเราจะต้องสับพริกด้วยนะครับ แต่วันนี้เนื่องจากมีเวลาน้อย เดี๋ยวผมใช้เครื่องทุ่นแรงนะ ก็เราเตรียมพริกก่อน เราก็หั่นพริกเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะครับ จะได้สับง่าย เดี๋ยวเรามาทำการบดกระเทียมกับพริกกันก่อนนะครับ ก็วันนี้นะครับ เวลามีน้อยก็เลยใช้เครื่องทุ่นแรงนะ วันนี้ผมจะมีเป็นเครื่อง Hand Blender นะครับของ KitchenAid นะครับ ตัวนี้ ก็เป็นอุปกรณ์ที่อำนวยความสะดวกในครัวนะครับ วิธีการง่ายๆก็คือนี่ฮะ ชุดใบมีดนะครับ จะรุ่นนี้จะเป็นรุ่นสองใบมีดนะครับ ก็แค่ประกอบง่ายๆตามนี้เลยนะ เสริมเข้าไปแล้วก็บิดนะครับ อันนี้ก็เป็นการล็อกละนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่กระเทียมลงไปแล้วนะครับ เราก็ทำการปั่นเลยตอนนี้นะครับเราก็ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาปั่นพริกกันนะครับ ก็ความละเอียดความหยาบขึ้นอยู่กับเราเลยนะ ว่าเราอยากจะได้ความละเอียดความหยาบแค่ไหนนะครับ ก็เวลาถ้าหยาบๆเราก็ไม่ต้องปั่นนานนะครับ ผมเอาหยาบแค่นี้นะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมาทำน้ำจิ้มกันนะครับก็ผมใส่น้ำสะอาดลงไปถ้วยครึ่งครับ ตามด้วยน้ำส้มสายชูถ้วยครึ่งนะครับ เกลือ น้ำตาลทราย จุดเตาเลยครับเดี๋ยวเราจะ เคี่ยวนะครับจนน้ำตาลเกลือละลายดีนะครับ ตอนนี้น้ำตาลกับเกลือละลายดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเคี่ยวจนให้น้ำมีความเหนียวขึ้นมานิดนึงนะครับ ตอนนี้นะครับผมเคี่ยวมาเป็นเวลาสิบนาทีแล้วนะครับน้ำมีความเหนียวขึ้นเล็กน้อยนะครับผมก็ใส่กระเทียมสับลงไปเลยนะครับ ตามด้วยพริกชีฟ้าสับนะครับ คนให้ทุกอย่างเข้ากันเลย เดี๋ยวเราจะเคี่ยวให้เดือดนะครับ ตอนนี้นะครับที่เราต้มไว้นะครับก็เดือดแล้วนะครับผมก็ปิดเตาแล้วเดี๋ยวเราพักไว้หนึ่งชั่วโมงนะครับให้เย็นตัวนะครับต่อไปเราจะมาเตรียมในส่วนของไส้กรอกปลาหมึกเรานะครับก็เป็นหมึกจิ๋วของเรานะหนึ่งชิ้นเราจะได้หมึกสองตัวนะครับผมจะหั่นทะแยงแบบนี้นะครับเสร็จแล้วอันนี้นะครับจะเป็นรูปปลาหมึกนะ ผมก็จะทำการกรีดตรงลำตัวก่อนไม่ต้องกรีดลึกนะครับ กรีดมาแค่ครึ่งเดียวไม่ต้องถึงข้างหลังนะเสร็จแล้วเราก็จะทำการกรีดตรงกลางแบบนี้นะครับเหมือนเดิมกรีดไม่ต้องลึกเพราะเราจะเลาะเฉพาะเปลือกไส้กรอกตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็ค่อยๆเลาะเปลือกไส้กรอกด้านนี้นี่ นี่ผมเลาะแค่นี้พอนะครับเลาะมากกว่านี้เดี๋ยวเวลาทอดแล้วมันจะบานน่าเกลียดนะมันจะไม่สวยนะอ่าเราก็เลาะทั้งสองข้างเลยนะครับนี่เลาะแค่นี้นี่จะได้แบบนี้นะครับจากนั้นเราก็มาทำในส่วนของหนวดนะครับหนวดแล้วก็ผ่าเข้ามา ตรงนี้นะครับอาจจะใช้วิธีการกรีดอย่างนี้นะ กรีดจะง่ายกว่านะครับเป็นทั้งหมดแปดแฉกเลย เข้ามาลึกนิดนึงจะได้มีเป็นหนวดหน่อย ก็จะได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราพักไว้และเดี๋ยวทำตัวต่อไปเลยนะครับ ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนะครับเดี๋ยวเรานำไส้กรอกหมึกของเราลงทอดเลย ขยับด้วยนะ เราจะทอดแค่ให้พอบานนะครับเพราะว่าทอดนานแล้วเดี๋ยวจะไม่สวยนะครับโอ้สวยงามสวยงาม หมึกน้อยของเรานะครับเต็มสระเลยทีเดียวนะสระน้ำมันของเรานั่นเอง เดี๋ยวท้ายคลิปนี้เรามาคำนวณต้นทุนของไส้กรอกหมึกกะตอยกันหน่อยนะครับ ผมทำเป็นสองตารางนะครับ ก็คือในส่วนของน้ำจิ้มกับในส่วนของไส้กรอกนะครับ มาดูตารางแรกนะครับคำนวณต้นทุนน้ำจิ้ม วัตถุดิบที่ใช้นะครับจะมีน้ำตาลทรายนะครับ ก็ใช้ สี่ร้อยห้าสิบ กรัม มีเกลือครับใช้ สามสิบ กรัมนะครับ น้ำส้มสายชู สามร้อยสามสิบ กรัม ประมาณถ้วยครึ่งนะครับ แล้วก็จะมีน้ำสะอาดถ้วยครึ่งเหมือนกัน สามร้อยสามสิบ กรัมนะครับ พริกชี้ฟ้าเราใช้ประมาณ แปด ช้อนโต๊ะเนาะ พริกชี้ฟ้าแดงที่เราสับแล้วนะครับ แล้วก็กระเทียมนะครับ ประมาณสัก สี่ห้า ช้อนโต๊ะ ก็หลังจากที่คำนวณน้ำจิ้มนะครับ ผมชั่งน้ำหนักได้ประมาณ หนึ่งพันสามสิบห้า กรัม เราใช้เงินลงทุนอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเก้าบาท ห้าสิบแปด สตางค์ทีนี้เรามาดูตารางในส่วนของไส้กรอกกันบ้างนะครับ ก็ไส้กรอกเนี่ยผมใช้เป็นไส้กรอกแฟรงค์นะครับ แพ็คหนึ่งเนี่ยมัน แปดสิบ บาทมี ยี่สิบสี่ ชิ้นนะครับ ก็ผมคำนวณให้ลงตัวนะครับ ผมก็คำนวณที่ประมาณ ห้า แพ็คนะครับ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้น น้ำจิ้มเราจะตักชุดละ ยี่สิบห้า กรัมนะครับ จะมีน้ำมันพืชนะครับ แล้วก็เป็นถาดกระดาษขนาด สี่คูณสี่ นิ้ว ราคาแพ็คหนึ่งร้อยใบนะครับ หกสิบเก้า บาท แล้วก็เป็นถ้วยซอสพร้อมฝาขนาด หนึ่ง ออนซ์นะครับ เจ็ดสิบเก้า บาทร้อยใบนะครับ ก็ผมเผื่อค่าแรงไว้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะครับในการทำไส้กรอกนะครับ แล้วก็จะมีค่าอื่นๆสัก สิบเปอร์เซ็นต์ อื่นๆจะประกอบไปด้วยค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่าจิปาถะค่าบรรจุภัณฑ์หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนของวัตถุดิบทั้งหมด สูตรนี้นะครับคำนวณมาแล้วนะครับ เวลาเราทำเป็นหมึกกระตอยนะครับไส้กรอกหนึ่งชิ้นจะทำได้สองตัวนะก็จะได้ทั้งหมดประมาณ สองร้อยสี่สิบ ตัวหรือ สองร้อยสี่สิบ ชิ้นนะครับต้นทุนต่อชิ้นอยู่ที่ประมาณเกือบสี่บาทนะสามบาทเจ็ดสิบหกสตางค์เวลาเราขายเป็นชุดชุดละห้าชิ้นนะครับหรือชุดละห้าตัวได้ประมาณสี่สิบแปดชุดต้นทุนต่อชุดอยู่ที่ สิบแปดบาทแปดสิบเอ็ด สตางค์มาดูราคาขายกันหน่อยนะครับสมมุติว่าผมต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ดบาทหกสิบสาม สตางค์ราคาสูงนะครับขายตลาดไม่ได้แน่นอนอ่ะผมขาย ยี่สิบห้า บาทชุดหนึ่งจะได้กำไร หกบาทสิบเก้า สตางค์บางคนอาจจะบอกว่าโอ้โหนั่งตัดนั่งแต่งตั้งนานกว่าจะได้เป็นตัวหมึกได้กำไรชุดหนึ่งหกบาทกว่าเองเหรอมีทางออกครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะลดต้นทุนยังไงได้บ้างนะครับเห็นไหมถาดกระดาษนะครับอันนี้ผมไป search มานะครับใน Lazada เนี่ยร้อยใบอยู่ที่ สี่สิบหก บาทเองฟรีค่าขนส่งด้วยนะอ่าเห็นไหมเราก็เปลี่ยนเป็นถาดกระดาษขนาด สี่คูณสี่ นิ้วขนาดเท่าเดิมครับเป็นกระดาษคราฟนะครับ food grade ด้วยราคาลดลงนะครับแล้วก็ในส่วนของถ้วยซอสแทนที่จะใช้ถ้วยซอสแบบเดิมที่มีฝานะครับเราเปลี่ยนเป็นถ้วยซอสสีขาวขนาดสองออนซ์ราคาถูกกว่ากันเยอะเลยนะครับสามร้อยใบแค่หนึ่งร้อยห้าบาทเองนะครับอันนี้ก็ไปดูในแมคโครได้นะแบบนี้นะครับก็น้ำจิ้มนะครับปกติตักถ้วยละยี่สิบห้ากรัมเราตักเหลือถ้วยละยี่สิบกรัมพอนะครับก็หลังจากที่คำนวณต้นทุนมาแล้วนะครับต้นทุนเรานะครับต่อชุดจะตกเหลืออยู่ที่ สิบหกบาทหกสิบเก้า สตางค์ ถ้าเราขาย ยี่สิบห้า บาท เราก็จะได้กำไรประมาณ แปด บาทกว่าๆ แปดบาทสามสิบเอ็ด สตางค์ครับ ก็สำหรับเมนูนี้นะครับ สำหรับใครที่เบื่อไส้กรอกทอดแบบเดิมๆ ลองทำเป็นไส้กรอกทอดหมึกกะตอยแบบนี้ดูบ้าง หน้าตาน่ารักน่ากินมากๆเลยนะครับ เห็นหน้าตาก็เรียกร้องความสนใจได้แล้ว ลองนำกลับไปทำดูนะครับสำหรับเทคนิคนี้ และบอกเลยนะครับ น้ำจิ้มสูตรนี้เด็ดมากๆ อร่อยมากๆเลยครับ